สบายดีป่ะลุง หน่อยกินข้าวเองได้ไหมนี่ ไม่ได้ไปลุงไม่รู้
ไปป่าลุง
พ่อพ่อ เอาดีๆ
ผักมันไม่นี่
กินข้าวเที่ยงพี่น้องหนูน้อยให้ก็เลิกมาแต่โรงเรียนเนาะ นางกินข้าวเที่ยง กินกับหยัง
แต่เล็ก
บอกว่าลุง
แต่ แมงจานไปแล้ว
น้องยองไปแล้ว
มะเขือ
ชวนไปตามไปหาใหม่เด้อ เก่งเก่งเก่ง เฮ็ดมันซื้อมาแต่ตลาดเมื่อวานนี้แหละพี่น้อง สามถุงสี่สิบบาท แพงขนาด
เจ้าสิไปน้ำข่อยบ่มื้อ
ไปไหน
อืมทามหนูน้อย
หาแมงซอน
เจ้าสิไปน้ำข่อยบ่
ไป
ไป
นายไม่ชอน
แม่ติ้งไปใช้ไปหา
ไปบ่
ด้วย
เจ้าบ่เงินตัวแรงบ่
ไป
เอ้า
ไปแต่ต้นเช้า <laughs> อย่าแล้ว
หนังก็
อืมนะนี่ลูก กับข้าวมาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเจดำแกงหน่อไม้ต่อ กินข้าวแล้วแล้วก็หาแนวกินต่อโอ้ยชีวิต เจดำสิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กิน คันว่าเพลก็บ่แม่น
ถ้าชอบไปดิ
อยู่เทิงบุ อ่ะติบข้าวลูก
กินเที่ยง
น้อย
กินเที่ยง
เดี๋ยวจะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยข้าวก็ฮักกันมา
ข้าวก็หาก็มา
สังเกตตีนเจดำดูใส่เกิบเข้าไป ไปแต่สั่งอะไร หามาออกมาบ่เห็นเกิบบ่ใส่เกิบหมู่ไปเฉย
ใส่คนละข้าง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บอลุง
สบายดีพี่น้อง
สั่งแม่บ่าวลูกนึ่งอีหยังอีกเนี่ย
อุ่นหมก
คุณหนึ่งเขียดมุกเขียด
โอ้ย อุ่นมันอยู่บ่
อุ่นให้มันฮ้อน
ใครว่า
ตำผักกะแยะลงน้ำบ่เด่น
ไม่ใช่ผักนี้
ก็บ่เลยเนาะ
คือบ่เห็นผมผักคะเนาะ
พระนี่นี่บ่ เก็บ
โทนนัดเมตาไปขุดแมงซอนไงพี่น้อง มากินเมื่อคืนนี่หอมบ่คักซับอิ่มข้าวก่อน
เป็นอะไร อิ่มบ่คักก็อิ่มก่อน
อืออิ่มข้าวก่อน เอออย่าเสีย
มีมากมายอีได้พี่ดอกเอ้ย สิไปหาอยู่หา
บ่ ทางของเมตายังไคได้เจ๊ดำเฮ้ย
มันอีหยังเนี่ย
มันจะวิดน้ำขึ้นใส่เลย
อืมแม่น
อันน่ะติ
บ่แก่ลูกมาค่ะ
ทั้งหาบทั้งแก่ใส่รถไถ
แล้วว่าสุปะมินิพังแล้วกลัวควัน โอเค
สิตายแต่แม่ลูกคกและหาบน้ำอือเซาๆๆว่ะ
ไปทรมานเขาเจ้าหลายเนาะ
เพิ่นยังว่าสิเมื่อไวอยู่ปะเราสิไปเอาน้ำแก่น้ำมาพู้น
หักลายได้แมงซ่อนนะ
เออมีแต่ตัวใหญ่เนาะเจ๊ดำ
ทำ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 อย่าปิดมัน
ฮะ
มื้อนี้จัดเต็มที่โลดเอาขัวน้องโลด
โอ้ห้องน้ำกัน ตาไปได้
ใครจะไปหลับเอาลูกหน่อยก็หลับเด้อ
เจ้าก็รู้น้องแต่ว่า
แม่น
เออ
โอ้ย กัน หลับนำกันนี่แหละเอานำกันก็อยู่
ก็สิเอานำกันจั่งใด
บ่แล้วก็จะเอาลูกแล้วก็ให้แม่ต้าลงเลย
อือ ต้องมีผู้หนึ่งพาไปแล้วซั้นเขาสิไล่ตี
อืม
อ้อ
น้องนาไผ
น้องหน้าข้างๆนั่นแหละ
น่ะน้องหน้าข้างๆเขาอ่ะ
อ้าว
บ่แม่นน้องเจ้าของ
โอ้ยน้องไผก็เขาเอาเบิดบ้าน ทำไมเราสิบ่ห่วง
ต้องไปเคลียร์กันโลดเอื้อยกับน้องซุเจ้า
อืม
เจ้าบ่ได้ห่วง
ห่วงบ่ห่วงก็
เคลียร์กัน
อืม
กินนำกันอยู่นำกันเบิด เป็นหันนะ
พูดจนคอมเมนต์ของหัวนี่แหละ
<laughs> ไปเด็ดมัดหมาอะไรนั่นนะ
หมักมาพี่น้องเอ้ย
คนมักหมา
คนหมักมา
หน่อไม้ก็หน่อไม้หญ้ามินนี่พี่น้องพูดเด้แต่วันศิลเนาะเจ๊ดำเนาะ หามา แต่ว่าทางเขาน่ะมีหน่อไม้เนาะ
แกงกับบริษัทกบใส่เขียดอกพี่น้องเอ้ยยันแม่มินี่อยากนำ
บ่เหลือแล้ว บ่เหลือว่าบ่อยากเลย
แม่มินี่นะบอกกินกบกินเขียด
ลูกผ่านเบิดบ่
ลูกพระเบิด
เอาเสือกไปเฮ็ดหยังเกาะไปมัดหยัง
ไปผูกเป
ไป
โอ้
ผูกเปไม้ เคยละว่าถ้าเราไปผูกเปก็ต้องเอาเศษใหญ่ๆ
ยังไปซื้อหน่อยบ่
โอ๊ยเซาได้ ซื้อมาผูกงัวผูกควายไปหาผูกเปลนอนเพราะมันขาด
โอ้ยสั่งหวานกำลังมา
มึงเอาโลด
กำลังสิแกงหน่อไม้เฮ้ย ข่าวานบ่มาจะเถื่อ
อีเอื้อยก็จนเมื่อบ่
เมื่อก็จนมึงอ่ะ
บ่เจ๊ดำ
เมื่อแล้ว
เอ้า ปานนี้อาเราก็สิไปนำเด้อ
บ่อยากไปก็ช่างมันดอก
แล้วมันเมื่อใดเดี๋ยวนี้น่ะ โอ้ย ตอนนี้อาอัน ร้านก็สิไปเยี่ยมนั่นเด้ออา กบเมื่อว่างๆเลย
ก็มีกบลงเขาเกลือ เกียร์กับโป๊ะโป๊ะแต่กบ
มันมีเขียเห็นมีเขาก็บ่ปกแล้วเขาก็ เพิ่นให้เราไปเอา
มาหน่อยพักแห้งจ้ะ
ผักขะแยงฮะ ไปเอาผักขะแยงกันน้อยนอกแล้วในนอกแล้ว
หนึ่งยังไงแหละนะ
โอ้ยเขียดอันเก่าแล้ว
มุกเกียร์อะไร
อุ่น มุกเขียดอันเก่าแล้วอุ่นเมียนซื่อ
เอามาหุ้งข่าวแกงหน่อย
แกงเขียดใส่กะ อยู่ทางนั้นก็บ่กินเขียด
เจ๊ดำเป็นคนลงมือ
นี่ จักจักจักมือแล้วเขาเห็นอยู่นี่นะ
อืม
เป็นเมื่อยดินเมื่อยข้าง
ที่แรกว่าสิไปหาชวนชินลงไปหาขุดกระปูนั่นเนี่ย
อืมว่าสิลงอยู่มื้อนี้
อยากกินป่นกระปู
เลาะลงทางไฟใต้บ่มันดินอ่อน
แม่มาใส่แกงกบแกงเขียดนั่นนะ ยายเราผัดเรามักนั่นน่ะได้ ไปขุด ไปหาขุดกบขุดเขียดนี่กระปูเราก็บ่ใส่หลาย
อืม มันบ่เอาตัวเถา
เออเพิ่นหาเอาแต่ตัวน้อย
อืม
ตัวเทิกก็บ่อยากเอาอีกอยากเอาแต่ตัวแม่
อืม
ตัวใหญ่นั่นน้ำมันหลาย
โอ้ มันอยู่ชั้นสูงแท้
ชั้นสองเนาะ
ลงมาสิบ่ได้หลายบ่
ชั้นสองหรือชั้นสี่
รถใครมาอีก
จักอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสี่
สั่งบล็อกมาเจ็ดสิบก้อน
บ่พอบ่
มาเฮ็ดกันได เบิดไปประมาณซาวก้อน
เรือ
อืม ตังก็มีเจ๊ดำ หาหยังบัด
ยังไม่ได้ขี้
พาเจ๊ดำมื้อหยิบสิ้นก็บ่พ้อช่าง คาดสิบ่ได้ใส่สิ้นใหม่ก็แนวนั้นแหละ ช่างก็บ่อยู่เรือนอยู่ซานอีก
ช่างกระโปง
อืม ต้องนัดไว้แหละ เบิ่งหน้าตาหน่อไม้ก่อน นี่ไงจ๊ะพอดีเลยแหละ
พอดีน้ำพอดีตอนฉันเนาะ
อือ แกงไหนกันเนาะ
อืม
กินบ่เบิด
แกงตักเทีเดียวลูก
อืมคันรอบ
ตักตักอีกรอบซองกับบ่เสะแม่น้องเทศมาแค่กับปุกประแดกมาซะอืมคือเป็นตาจั่มแท้ดำมาซะ
คันรอบสองน่ะ นอนเยอะบ่
คือเป็นตาจั่มแท้ฉันหอมห่อยๆแม่น้องเทนวะ
หาบ้านเนี่ยปลาแดกเข้มปลาแดกเข้มใส่แกงเห็ดยังจางจะแล้วจะแล้วอยู่
เอาใส่อันนั้นมื้อนะคือว่าเข้มปลาแดกน้องอำ
อืม กินมักม่วงเลยเนาะฝรั่ง
อืมมันได้เรียเห็นหมกม่วง
อืมกินก่อนเป็นหยังให้กอยไปกินอยู่น้องบ่
หึ
<laughs> เอามาเอื้อยว่าซั่นเฮาแฮ่งอยากไปถ่ายคลิปโอ๊ยเซาแล้วอะถ้าฉันสิพากโทรศัพท์ไปโอ๊ยเซาคันคนบ่ไปแล้วบ่ต้องไปว่ะโทรศัพท์น่ะ <laughs> เจ๊บ่หวั่นพี่น้องนัดกันไปอีกแล้ว <coughs> อยู่แต่ในเรือนหลายมันก็หมกมุ่นเนาะ
อืม
ออกไปข้างนอกนำมันสิบ่ได้คิดพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่องน้องมินนี่นี่หรือว่าช่องน้องสาวหล้าบ่จึงบ่มีคนเบิ่งคลิปเจ๊ดำหัวหัวอยู่ในใจบ่วะ <laughs> เจ้าของช่องก็อยู่เทิงหาก็มาแต่โรงเรียนแล้วก็กินข้าวแล้วก็อยู่เทิงกับละบ่าว
อืมถามป้าว่ากินข้าวแล้วป้าเตรียมมาค่ะเตรียมก็กินข้าวก่อนว่าจังไปมัน
ไผ
เวลา
อืมอุปกรณ์เราก็บ่ต้องถือ เอาหน้า <laughs>
มีโคก
น้อยไปแบบโก๊ะๆเลยนะ ไปฮอดพัดลงหนอง <laughs>
ที่ช้าน่ะอยากไปอยู่ลงไปเบิ่งงัวถา
ก็มีบ่
พอน้องดีแท็กไปหางัวเถิกพี่น้องเอ้ย
อืมหมอไปวานนี้ไปแต่ตอนใด
ตอนเช้า
พู้หมอไปตั้งแต่ตอนเช้า ผักลงบัดนี้พี่น้อง ขะแยะ ขะแยะผักขะแยง เรียบร้อย กดออกๆจักหน่อยจั่งกิน อืมผงนัวตามลง เพิ่นบ่ใส่เนาะ
นั่นนะเขาน่ะใส่กันโอ้ยเขาทางนั้น ก็เนาะพี่น้อง น้ำใหม่แห่งบ่หลาย
ไปพี่น้อง พร้อมปากหอมคอไว้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุขสุขคน ไก่เจอข้าวสาร